Wave เหมือนเดิม เมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ยพี่เป้เขาก็จัดแบบ work from home ไปแล้วนะฮะเป็นยังไงกันบ้าง ก็เป็นการทดลองนะฮะทดลองระบบดูว่าถ้าเกิดต้องจัดแบบนี้จริงๆเนี่ยจะเป็นยังไง เพราะว่าเราก็อยากจะให้ดีเจนั้นได้พูดคุย แล้วก็ได้ส่งกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้แคนยังอยู่ที่นี่อยู่ฮะ ยังไงทักทายกันมาได้ทางแอปพลิเคชัน A-Time Online นะครับ ส่งเพลงขอเพลงกันมาได้เหมือนเดิม มันคอยที่จะดูแลแล้วก็รักษาดวงใจกัน ตอนนี้หลายๆคนก็เป็นห่วงนะ บอกว่าสู้ๆดีเจแคนขอให้ปลอดภัยทุกคน นุชเอชาวนุชชนุชบอกเป็นห่วงนะครับ คุณผู้ฟังเหมือนกันฮะอยากให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ใครที่ตอนนี้เริ่ม work from home ละก็ขอให้ทำงานอยู่ที่บ้านพยายามอยู่บ้านให้มากที่สุด ส่วนใครที่ยังจำเป็นต้องออกมาทำงานที่ออฟฟิศก็ขอให้ป้องกันตัวเองโดยเฉพาะการล้างมือเนี่ยทางแพทย์บอกว่าสำคัญที่สุดนะครับ หน้ากากก็ประมาณนึงแต่ว่าการล้างมืออยู่ตลอดเวลา ช่วยให้เราที่สามารถที่จะป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้หลายคนก็ต้องทนหน่อยนะ เพราะว่าไปเที่ยวไหนไม่ได้เลยฟังเพลงนี้ปลอบใจไปก่อนแล้วกันฮะ ที่มีภาวะโควิด สิบเก้า นั่นแหละก็คือจะมอบเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนนะครับ แต่ว่าคนที่จะเข้าไปกรอกเนี่ยก็จะต้องพูดในข้อมูลที่เป็นจริงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยทางรัฐบาลคาดการณ์ไว้ว่าจะมีคนมาลงทะเบียนประมาณ สาม ล้านคน แต่ว่าล่าสุดเท่าที่แคนเช็คตอนนี้เนี่ยลงทะเบียนไปแล้วกว่า สิบแปด ล้านคนนะครับแต่เดี๋ยวรัฐบาลก็ต้องไปคัดกรองและข้อมูลต่างๆนะครับว่าจะเหมาะสมที่จะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่เพราะว่างบประมาณก็มีส่วนจำกัดนะฮะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะเตือนกันก็คือใครที่คิดว่าจะไปกรอกข้อมูลเท็จเนี่ยอย่าเลยนะห้ามเลยเพราะว่ามีกฎหมายออกมาแล้วนะครับว่าถ้าเกิดกรอกข้อมูลเท็จเนี่ยคุณก็จะมีความผิดด้วยอาจจะต้องจำคุกสูงสุดสามปีปรับถึง หกหมื่น บาทเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็อยากให้คนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็จำเป็นจริงๆนะฮะอ่ะนี่ฝากกันไว้ด้วยครับ ดี เจ Playlist by ดี เจ Care วันนี้เรายังเอาใจคุณผู้ฟังเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ใครทำอะไรอยู่ที่ไหนกันบ้างความรู้สึกอยากจะฟังเพลงอะไรในตอนนี้ส่งกันมาได้ที่แอปพลิเคชัน A-Time Online นะครับรอที่จะเปิดให้คุณผู้ฟังทุกท่านอยู่เหมือนเดิมนะฮะตอนนี้แค่ไปเช็คข่าวดูว่าประเทศไทยเนี่ยมีกี่จังหวัดแล้วที่ติดโควิด สิบเก้า ซึ่งเยอะมากครับเลยขอเปลี่ยนเป็นจังหวัดที่ยังไม่ติดตอนนี้ดีกว่าจังหวัดที่ยังไม่มีโควิด สิบเก้า ตอนนี้มีอยู่สิบห้าจังหวัดนะฮะถ้าเกิดเป็นภาคเหนือเนี่ยก็จะมีที่ลำปางลำพูนจังหวัดน่านอีสานเนี่ยจะมีที่บึงกาฬครับส่วนอีกที่หนึ่งก็คือสกลนครนะฮะภาคกลางที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อคืออ่างทองชัยนาทจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็จังหวัดพิจิตรแล้วก็มีสมุทรสงครามฮะจังหวัดสิงห์บุรีส่วนภาคตะวันออกก็ยังมีที่ตราดนะครับภาคตะวันตกนี่ไม่มีแล้วนะฮะติดหมดแล้วภาคใต้ก็ยังเหลือที่จังหวัดพังงาระนองแล้วก็จังหวัดสตูลก็ขอให้ป้องกันกันเต็มที่นะฮะไม่อยากให้มีตัวเลขแดงๆว่าทั้งประเทศนั้นติดนะครับยังไงก็ส่งกำลังใจกันให้ทุกคนด้วยอย่าลืมนะฮะขอเพลงกันมาได้ครับที่แอปพลิเคชัน A-Time Online ครับก็จะทำงานก็รู้สึกเหงาเหมือนกันเพราะว่าบางออฟฟิศเนี่ยต้องสมัครกันเข้ามาทำงานสลับกันเข้ามาทำงานแล้วนะครับบางคนบอกว่า work from home เนี่ยอยู่บ้านก็เหงาเหมือนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังอยู่เป็นกำลังใจให้กันตรงนี้นะฮะที่ Green Wave หนึ่งร้อยหกจุดห้า นะครับเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
โอ้ยอันนี้น่ารักน่าชังเลยทีเดียว
อืม ตกลงจะรักหรือชัง
ทั้งรักทั้งชัง
<laughs> หยอก ๆ ๆ ๆ ครับ
ลูกเต่ามะเฟือง
อา
กลับสู่ทะเลแล้วเจ็ดสิบเจ็ดตัวด้วยกันนะคะมีรายงานนะคะเราอัปเดตกันหน่อยนะจากศูนย์ปฏิบัติการอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่สองจังหวัดภูเก็ตนะคะบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมานะคะที่อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะคะไข่เต่ามะเฟืองซึ่งเป็นหลุมที่เจ็ดของฝั่งอันดามันก็อุ้ยฟักออกมาเป็นตัวนะคะบอกว่ายอดรวมนะคะมีลูกเต่าฟักออกจากไข่แล้วก็กลับสู่ทะเลแล้วเจ็ดสิบเจ็ดตัวทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าได้มีการทดลองปล่อยให้ลูกเต่าได้ออกมาจากหลุมฟักไข่เองคือเหมือนกับเป็นไปตามกระบวนการตามธรรมชาติ
ว้าว อืม อืม ครับ
นะคะซึ่งก็ได้ผลเป็นไปตามที่คาดการไว้นะคะทำให้ได้ลูกเต่าที่แข็งแรงนะออกมาจากหลุมทุกตัวก็คลานลงทะเลในทันทีที่ออกมานะคะคือเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยแม่เต่ามะเฟืองได้ขึ้นมาวางไข่
อืม ครับ
นะคะที่ชายหาดท้ายเหมืองจำนวนหนึ่งร้อยห้าฟองนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยย้ายไข่เต่าเนี้ยมาเพาะฟักบริเวณที่ทำการอุทยาน
อือๆๆ
เนื่องจากว่าถ้าไว้ที่จุดเดิมเนี่ยเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
โอ๊ย ไม่ปลอดภัยจริง
อื
ๆ นะคือ
มใช่ไหม
เออผมเนี่ย
เขาต้องมีเจ้าหน้าที่เฝ้าแล้วก็ล้อมคอกอย่างนี้เลยนะ
เคยมีโอกาสไป ไป ไปที่หลุมนะ ไปดูตอนมันฟักเลย
อ๋อเหรออ๋อ
ไปดูตอนมันฟัก พอฟักเสร็จปุ๊บเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็จะปล่อยให้เดินนิดหนึ่ง
อืมอืม
พอเดินนิดหนึ่งก็จะเคลื่อนย้ายไปอนุบาลก่อน เพราะถ้าเกิดป่ล่อยลงทะเลเลยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอด
อ่าใช
ใช่ไหมครับหลังจากนั้นอนุบาลได้แข็งแรงก็เจ้าหน้าที่ก็จะนำไปปล่อยลงทะเล
เนาะอ่า อืมอืม ใช่แล้วเออนะคะซึ่งเต่ามะเฟืองหลุมนี้ที่บอกนะคะเป็นหลุมที่เจ็ดซึ่งยังคงมีหลุมไข่เต่ามะเฟืองรอออกเป็นตัวอีกจำนวนสามหลุมด้วยกันนะคะคือที่บ่อดานอำเภอท้ายเหมืองเกาะคอขาวอำเภอตะกั่วป่าแล้วก็ที่หาดไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
นะอืม อือๆๆ ครับผม
อืมเอาใจช่วยน้อง
เอาใจช่วยน้อง <chuckles>
<laughs> ขอให้น้องแข็งแรง
อืม
กลับสู่ธรรมชาติของเขาเออนะคะอ่ะช่วงหน้านะเดี๋ยวว่ากันต่อกลับมาสี่โมงเย็นนะคะ
ครับผม ครับ อะ เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปอยู่กับพี่อ้อยนะครับ วันนี้เดี๋ยวแคนบ๊ายบายตรงนี้เลย บ๊ายบายพี่ต๊อกด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
Green.